We go higher to the sky, reaching up, but I can't fly. You said you'd follow.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับโอมนะครับ อยู่ในรายการสดหมดเปลือก Special ครับ
Don't even care. I want it more. More than you could give me, give me. You were afraid to see.
สำหรับด้ายแดง Until We Meet Again นะครับก็จะเป็นซีรีส์วายนะครับที่ผมจะรับบทเป็นดีน
อืม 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 อ่า
รัฐนนท์ ที่เป็นตัวหลักของเรื่องนะครับจะเป็นตัวดำเนินเรื่อง
อืม
ก็สำหรับตัวดีนเนี่ยจะเป็นหนุ่มนักศึกษาที่อยู่คณะ บริหารชั้นปี 3ที่มีความหลังมีเบื้องลึกเกี่ยวกับอดีต
อืม อืมอืม
มี part แบบว่าตายไปแล้วมาเกิดใหม่อะไรครับมี
อ่า
background ที่มากมายมาก
มีการกลับชาติมาเกิดด้วยเหรอ
ใช่ครับกับชาติมาเกิดแล้วก็เป็นแบบดราม่าแบบโรแมนติกอะไรเงี้ยครับ
อืมก็ครบรสเหมือนกันเนาะ
ครบรสครับครบรสมีทั้ง comedy มีดราม่าก็ดราม่าจัดไปเลยครับต้องแบบร้องไห้ฟูมฟายอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า
ก็ผมคิดว่า เดี๋ยวนี้ครับความรักคือมันเปิดหมดไม่ว่าจะเป็นเพศไหน
อืม อืมอืม
คือทุกๆคนไม่คุณทุกคนมีสิทธิ์หมดในการรักอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ มันเป็น ซีรีส์ที่ตอนนี้คือแบบ คนชอบอะไรเงี้ยครับคนชอบคนติดตามอะไรครับ
อืม อ
ก็คิดืว่าน่าจะอยากจะถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดอะไรครับ
ม
You said you'd follow me anywhere, but I can't see you.
ถามว่าเตรียมตัวด้านไหน หนึ่งเลยคือเรื่องนี้ผมเป็นนักว่ายน้ำ ต้องฟิตร่างกายมาต้องควบคุมอาหารจะมีผู้จัดการพี่นิว
อืม อ่า
ก็จะคอยดูตลอดคอยฟิกเรื่องอาหารการกินเรื่องฟิตเนสเรื่องการซ้อมว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
นอกจากเรื่องฟิตแล้วก็จะเป็นเรื่องบท character ซึ่งบทเนี่ยจะอย่างที่บอกว่าจะยากเหมือนกันยากกับเหมือนเล่นรันจวนเหมือนกันเลยเพราะว่า
อืม
เราเป็นตัวหลักตัวพระเอกก็คือจะมีการเล่นที่ลึก deep ลงไปอีกอะไรครับแล้วก็เล่นยังไงให้ถึงตัวละครให้มากที่สุดเพราะเรื่องนี้มันทำมาจาก
อืม อืม
แปลงมาจากนิยายของพี่แกะนะครับก็คือเรื่อง
อืม
Until We Meet Again นี่แหละใช่ครับ
อืม
ถามว่ากดดันไหมก็ผมพยายามจะปล่อยสบายๆซึ่งเราจะทำงานออกมาให้เต็มที่สุดไม่รู้ว่าจะออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า ทางผมและทีมงานก็สัญญาว่าจะทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดแค่นี้ครับ
อืม
ร่วมงานน้องฟูครั้งแรกก็อย่างที่บอกว่าน้องเจอกันครั้งแรกๆน้องก็น่ารักนะครับตอนนี้
อืม
ก็ยังน่ารักอยู่อย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อืม
เรียนรู้เราเรียนรู้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็เราได้เจอเพื่อนใหม่ด้ายแดงจะเป็น
อืม รุ่นเล็ก
แนวกวนๆเดียวกันที่แบบว่าเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นอะไรเงี้ยเราจะแบบเฮ้ยเราเข้ากวนกันได้เราเรียนรู้เขาเอ้ยเราเป็นเพื่อนกันตอนนี้เราก็สนิทกันไปเรื่อยๆครับ
อืม อืม
เราปล่อยตามธรรมชาติครับเราก็ไม่คิดว่า
เกินคาดนะอืม
จะจิ้นขนาดนี้แต่ว่าเราก็เหมือนเราใช้ความธรรมชาติในการจริงใจในการเข้าหากันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ถามว่าเราก็คุยกันสนิทกันไปโดยปริยายอะไรอย่างเงี้ยครับ
You don't even care.
มีอ่านบ้างครับมีอ่านบ้างแต่ว่าตัวผมเองเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นโซเชียลมากเท่าไหร่นานๆจะเข้าทีแต่ว่า
อ่า อืม
แต่พอได้มาทำงานตรงนี้มากขึ้นเราก็ต้องเข้าไปเช็คแล้วเข้าไปตอบอะไรครับแล้วก็น่ารักครับบางคนก็พิมพ์ชมพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พิมพ์ด่าก็
อืม เออ มี
อย่ามีนะให้อย่าเพิ่งมี
จะเพิ่งมีใช่ไหม
ล้อเล่นล้อเล่น
Left me on my own. I believed in you. I believed in you.
ประทับใจในตัวของคู่ partner ใช่ไหมครับถ้าเป็นของน้องฟุกจะเป็นความหนึ่งเลยคือความตั้งใจอย่างที่บอกว่าตั้งใจในการทำการบ้านอ่านบทซึ่งน้องเขาจะเป็นคนไปเรื่องบทมากเลยครับแล้วก็เขาเล่นดีมากๆอยู่แล้วเขา
อืม อืม อืม
inner การใส่คือเรามีการคุยกันเบื้องนะก่อนที่เราเข้าซีนทุกซีนตลอดว่า
อืม อ่า
เราจะเล่นกันยังไงเรารู้สึกกันยังไง
อืม
แล้วก่อนหน้านี้เราทำอะไรกันมาอะไรครับเราจะรู้สึกกับตัวละครให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สำหรับพี่นิวก็เราจะเป็นรุ่นวัยรุ่นคล้ายๆกัน
อ่า
เขาจะห่างกับเราแค่ไม่กี่ปีจะแบบ 7-8 ปีอะไรเงี้ยแล้วก็เราจะคุยกันง่ายขึ้นเพราะเราจะแบบเอ้ยเข้าใจพี่นิวอยากได้อย่างนี้อยากได้ความรู้สึกแบบนี้ผมจะ ดีไซน์ไปก่อนว่าผมคิดมาแบบเนี้ยพี่นิวอยากได้ตรงไหนเพิ่มอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาก็จะบอกว่าเขาอยากได้ประมาณนี้
อืม อืม อ่า
แล้วเขาจะปล่อยเขาเป็นคนที่ปล่อยให้นักแสดงแบบดีไซน์ออกมาได้เต็มที่ก็โอเคเลยครับ
อืมก็เรียกว่าได้พัฒนาแบบเรียนรู้ไปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
Than you could give me.
ประทับใจ จะเป็นเหมือนซีนที่เกี่ยวกับครอบครัวอะไรครับที่แบบว่า
อ่า
เหมือนทำไมตัวละครนี้ถึงต้องทำแบบนี้และทำไมครอบครัวถึงทำไมเราถึงต้องห่างกับครอบครัวอะไรเงี้ยครับซึ่งเรื่องครอบครัวตัวผมเป็นคนที่อะไรเกี่ยวกับครอบครัวมากมันก็จะทำให้เราอินมากขึ้นไปกว่าเดิมที่เราแบบ
อืม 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 อืม
ถ้าเป็นเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ย
You left me out in the rain all alone.
ใช่ครับจะได้เรื่องครอบครัวและเป็นหลักด้วยครับเพราะว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวกับ
อืม อืม
นามสกุลเกี่ยวกับเรื่องเชื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็เกี่ยวกับงานเบื้องหลังที่ผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรเกี่ยวกับเบื้องหลังมากจริงๆผมเป็นคนที่อายนะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกกล้องหรืออะไรเท่าไหร่แต่มันก็ต้องเราทำงานด้านนี้เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ว่า
อืม อืม
เราก็พร้อมที่จะรับฟังข้อผิดพลาดอะไรครับก็มีอะไรผิดพลาดก็บอกผมได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
มีครับมีคือตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่
อืม
ชอบทางด้านนี้ด้านสื่อสารมวลชนเพราะว่าถึงมาเรียนด้านนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เราสามารถที่ใช้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเอามาประยุกต์ใช้ด้วยกันได้พอเราเรียนเบื้องหลังมาเราก็จะรู้ว่าทำไมเบื้องหน้าเขาต้องทำแบบนี้
อืม อืม
ทำไมเราตัดต่อแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
มันก็เป็นการประยุกต์ใช้ทั้งสองด้านเข้ามาด้วยกันใช่ครับ
อ่าก็เรียกว่าได้ประโยชน์ทั้งคู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
We go higher to the sky, reaching up.
ตอนนี้เนี่ยอยากร่วมงานกับพี่คนหนึ่งครับ
อืม คนหนึ่ง
พี่ซันนี่ครับพี่ซันนี่
เออ
พี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ครับคนหนึ่งซึ่งตอนนี้เขา
อืม
ผมชอบเขามากชอบ character เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นไอดอลไปเลย
อืม อืม
Afraid to
โอ้โหรับไม่ทันก็ลองดูครับก็ลองดูอยากลองคุยกับพี่เขาจะดูสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืมทำไมถึงปลื้มพี่ซันนี่ล่ะ
คือด้วยความที่เขาเป็นตัวเองอะผมว่าความจริงใจของธรรมชาติของคนแต่ละคนเนี่ยเป็นการที่
อืม อืม
บ่งบอกว่าเอ้ยเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเขามีความแบบกวนๆอยู่ในตัวอะไรครับเราก็แบบชอบในการแบบ
อืม
character เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
My heart to stone.
ทำงานอย่างของผมตอนนี้ก็คือการที่เราทำงานให้เต็มที่
อืม
เราจริงจังในการทำงานจริงใจเราแบบ
อืม
ไม่แสดงออกมาว่าเอ้ยถ้าเราไม่ไหวเราก็จะบอกตรงๆว่าเอ้ยพี่อันนี้ผมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
เราแค่แบบมีหลักในการว่าเอ้ยเราแค่ตั้งใจทำให้มันดีที่สุด
อ่า
แค่นี้ครับ เป้าหมายในวงการตอนนี้ถามว่า
อยากเป็นซุปตาร์อะไรเงี้ยเคยไหม
โอ้ยอาจจะไม่ได้มองขนาดนั้นว่าเราต้องเป็นซุปตาร์แต่ว่าผมแค่จะ
อืม
ทำงานตรงเนี้ยให้เต็มที่มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ
อืม อืม
ไม่รู้ว่ามันจะดีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตอนนี้ก็ถามว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับแล้วก็
อืม
เรา มันเป็น วงกว้างๆอยู่แล้ว
อืม
เราช่วงนี้เรา ก็มีคนคุยบ้างหรืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
เน้นเรื่องงานเป็นหลักมากกว่าเกี่ยวกับงานเพราะตอนนี้เราทำงาน7วันเลย
อืม อืม
แล้วก็ไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่แล้วก็เรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับจะเน้นตรงนี้เพราะทางบ้านก็อยากให้พอเราเรียนจบแล้วเราก็ต้องแบบมุ่งที่จะสร้างรากฐานอะไรเงี้ยเพราะเราเป็น
อืม อืม สร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องแบบอยากให้พ่อแม่สบายขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อา อืม อืม
Won't you just hear me, hear me? You left me on my
มุมมองความรักของผมก็ถามว่าการรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดี
อืม
อยู่ที่ว่าเราจะรักในสิ่งแบบไหน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรักคนรักรักครอบครัวหรือแต่ครอบครัวเนี่ยต้องมาที่หนึ่งนะแล้วก็
อืม
รักให้ถูกต้องอย่ารักในสิ่งที่ผิดแค่นี้โอเคแล้วครับ
อืม อืม
เขาเป็นเหมือนแบบเหมือนเชื้อไฟนะครับที่แบบคอยแบบเติมพลังให้เราตลอดเวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆเรากลับมาจากสนามบินเขามารับเราเขามาคอยรับมาส่งเรา
อืม อืม
เรามาเจอหน้าเขาเห็นแววตาเขาผมเป็นคนที่จะมองหน้าเขาตลอด
อืม
ไม่ว่าจะเขาจะถือกล้องอยู่ผมก็จะมองแววตาเขาว่าเฮ้ยโหเขาสุดยอดนะที่แบบว่าคอยตามเราตลอดคอยหา
อืม
food support คอยอะไร
อ่า
อย่างวันเนี้ยก็มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
โหแบบน่ารักมากในเราเห็นถึงความแบบจริงใจของเขาเราก็จะพร้อมที่จะแบบ
อืม
มอบสิ่งที่เขาอยากให้เขามีความสุขนะครับมอบกลับไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็อย่างมีซึ่งมีหลายเรื่องมากแต่ถ้าเรื่องหลักๆเลยที่ผมเคยผ่านมาก็คือเป็นงานรับปริญญา
อืม อืม
ที่แบบเขาคอยแบบ ดำเนินเรื่องให้เราคอยแบบประกาศคอยืยกของคอยซึ่งเราอาจจะแบบ
อ ม
เราเห็นเราเป็นคนรับปริญญาเราเห็นว่าเอ้ยเขาช่วยเราทุกๆอย่างช่วย ในการแบบประสานงานต่างๆเห็นเขาเหนื่อยเห็นเขาแบบตากฝนตากเผ้าอะไรเงี้ยครับเห็นดูแลพ่อแม่เราด้วยเข้าไปคุยกับพ่อแม่โอ้แบบ
อืม อืม อืม
take care ดูแลอย่างดีอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เห็นเราก็ประทับใจครับแล้ว
อืม
มีเข้าไปคุยกับเพื่อนเราด้วยนะ
อืม
บางคนไม่รู้จักเราเขาก็มาบอกว่าเนี่ยคนนี้เราคือใครอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อืมก็เหมือนเป็นแบบแรง support เนาะ
เหมือนเป็น ใช่ครับเหมือนเขาแบบทำด้วยความแบบไม่หวังผลอะไรอะไรเงี้ยครับซึ่งเราเห็นอย่างนี้เราก็แบบเราก็ยิ่งทำให้เขารักเขามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อื ม อืม
Believed in you, I believed in you.
นี่แหละครับก็จะมีแฟนคลับถามมาว่าจะให้เรียกแฟนคลับว่าอะไรครับแต่ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมขอไปคิดก่อนนะครับเพราะว่า
<laughs> มีไหมมีในใจเราไหม อืม คิดได้ยัง
ตอนนี้ยังคิดไม่ได้แต่ว่าผมได้มาหลายๆชื่อแล้ว
เออ
คือส่วนมากอ่ะผมอะเป็นคนที่ชอบเครื่องบินใช่ไหมครับแต่ว่าผมจะแบบยังคิดอยู่ว่าตอนนี้จะเอาว่าอะไรดีให้มันแบบ
อืม อืม
พอจะเรียกง่ายไม่ต้องแบบอะไรมากอะไร
อืมขอเวลาอยู่ใช่ไหม
ครับขอเวลาอยู่ครับขอเวลาอยู่ครับ
อืม
สำหรับตอนนี้ผมไม่ได้คิดไว้แต่ว่ามันมีมาแล้ว
เออ แอบเห็นอยู่
ก็คือตอนนี้คือเขาให้โหวตกันมาแล้วก็มีแฮชแท็กและแฮชแท็กว่า
อืมอืม
คุณหนูขี้อายกับคุณชายเจ้าชู้
มันมาจากไหน
ก็คือมาจากที่แฟนคลับคอยคิดกันมาได้แหละครับแล้วก็ให้เราสองคนมาโหวต
อืม อ่า
ก็เลยเลยโหวตชื่อนี้มาเพราะผมชอบอะไรโหวตตรงกันอีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอดีเลยแล้วก็ได้แฮชแท็กอันนี้มาเป็นคู่กัน
อืม อืมอืม
You don't even care. I wanted more than you could give me.
อาจจะด้วยลุคถ้าตัวน้องเองน้องอาจจะเป็นคนขี้อายเลยครับน้องแต่แบบเวลาเขาบิดบิดมัวๆเขาจะน่ารักน่าเอ็นดูอะไรครับตัวผมอาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เจ้าชู้ขนาดนั้นแต่ว่าด้วยเป็นคนที่แบบเอ้ยเราเป็นคนที่แบบแววตาสีหน้าอะไรครับอาจจะแบบเฮ้ยสอบทางนั้นแต่บางทีอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นก็ได้อะไรครับมันก็เป็นคำตลกตลกไปครับ
อืม อ่า อืมอืม อื ม อืม อ่า น่ารักน่ารักไปเนาะอืม
ใช่ครับ
You turn my heart to stone.
ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการ support นะครับแล้วก็ดูแลกันมาตลอดนะครับยังไงอยู่กันไปนานๆนะครับยังไงอย่าลืมกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ